เครื่องตัดหญ้าแต่ละรุ่นใช้หูเกี่ยวสะพายเครื่องตัดหญ้านะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้3รูนะครับ3รูรู้สึกจะล็อก คอบูทตรงนี้ไม่อยู่นะครับ เครื่องจะโยกเยกนะครับ เดี๋ยวทำวิธีการเปลี่ยนเป็น5รูแบบนี้นะครับ ใส่ตัวล็อกก้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับเขาทำกันอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ถอดน็อต2ตัวตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะครับ ตัวล็อกแบบนี้นะครับ ต้องถอด บางใบด้วยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ประกบแฮนด์ด้วยนะครับ เพราะจะต้องสอดทางหัวเกียร์นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวถอดหัวเกียร์ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดน็อตที่หัวเกียร์ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ถอดน็อตที่บังใบออกด้วยนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ถอดน็อตที่ประกับแฮนด์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ ใส่มาทางหน้านะครับ แบบนี้นะครับ นี้นะครับรูดไปเลยนะเสร็จแล้วใส่กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ หมุนน็อตลงไปเลยนะครับ หมุนให้กระชับเลยนะครับ หมุนให้กระชับเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ หมุนให้กระชับหน่อยนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่ที่เกี่ยวสะพายอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ให้ลงล็อกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยึดน็อต ให้กระชับเลยนะครับ คราวนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ ถ้ามีนวมกันความร้อนก็ให้ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีก็ใส่จะดีกว่านะครับ เพราะเครื่องรุ่นนี้จะร้อนมากนะครับ ที่ขอบเพลาตรงนี้จะร้อนมากนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องไม่โยกเยกเลยนะครับสะพายก็ง่ายนะครับ5รูจะใส่รูไหนก็ได้นะครับ ให้มีความโน้มถ่วงของเครื่องเวลาเราตัดหญ้าจะ ง่ายไม่เจ็บบ่านะครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าต่ำมากก็เราไปรูที่4ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ หูเกี่ยว5รูมันก็ดีอย่างนี้นะครับ ความรู้เทคนิคดีๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปปฏิบัติได้เลยนะครับ